และช่วงนี้เชิญรับฟังหนึ่งนาทีกับกปทรครับภายหลังจากการขับรถทางไกลหรือว่าขับรถเป็นระยะเวลานานๆแล้วอาจจะเกิดอาการเมื่อยลา้าหรือว่าปวดเมื่อยหลังผู้ขับขี่อาจจะคลายความเมื่อยลา้าด้วยการนำเอาหมอนเล็กๆสอดไว้บริเวณด้านหลังเบาะเพื่อจะให้หมอนนั้นดันหลังให้แอนตัวช่วยการผ่อนคลาย แต่ต้องไม่นั่งพิงหมอนนานเกินไปเพราะว่าอาจจะเกิดความล้าที่บริเวณหลังได้นะคะส่วนอาการเมื่อล้าของกล้ามเนื้อหน้าขาและน่องที่ต้องขยับขาเพื่อการเหยียบเบรกและคันเร่งสลับกันขณะที่ขับรถเกียร์อัตโนมัติก็ให้ผ่อนคลายด้วยการหมุนข้อเท้าจิกปลายเท้ากระดกปลายเท้าขึ้นเหยียดปลายเท้าลงให้สุด โดยสามารถทํากับเท้าข้างซ้ายข้างเดียวในขณะขับรถและเมื่อหยุดรถแล้วก็จึงหมุนหรือว่าดัดข้อเท้าข้างขวารวมทั้งทําการยืดกล้ามเนื้อหน้าขาด้วยการยืนแล้วพับเข่าไปด้านหลังใช้มือช่วยจับเข่างอไปทางด้านหลังแต่ว่าการเคลื่อนไหวหรือว่าคลายความเมื่อยล้าด,ดังกล่าวนั้นต้องคํานึงถึงความปลอดภัยในขณะขับขี่ด้วยนะคะด้วยความปรารถนาด,ดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ